สี่ ดิสเนี่ยทำ RAID อะไรได้บ้างนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สิบ ห้า หก ทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีเทคโนโลยีที่ Synology เนี่ยค่อนข้างถือว่าเยี่ยมยอดเลยก็คือว่าการที่จะ migrate ตัว RAID นะครับอย่างเช่น RAID หนึ่งนะฮะอยากจะทำเป็น RAID ห้า ลักษณะนี้เป็นต้นเราสามารถที่จะ migrate นะครับจาก RAID เดิมๆเนี่ยเป็น RAID volume แบบใหม่ได้ สวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านครับพบกับผมฮิม QuickServe ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ N A S Box Storage รุ่นที่อยู่หน้าผมนี้นะครับ Synology ดี เอส สี่ สอง สาม Plus ตัวนี้เลยนะฮะข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าเป็น N A S ขนาดกระทัดรัดมีฟีเจอร์ครบครันเหมาะกับการใช้ในสำนักงานหรือว่าใช้ส่วนตัวก็ได้นะครับมี Connectivity ตัว เอ็ม ดอท ทู ที่เป็น เอ็น วี เอ็ม อี ถึง สอง ตัว เดี๋ยวผมมาไล่เรียงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆเป็นอย่างไรบ้างครับในส่วนของการประมวลผลของ N A S ตัวนี้ถือว่าแรงใช้ได้เลยเพราะว่าเขาใช้ ซี พี ยู Intel Celeron ตัว เจ สี่ หนึ่ง สอง ห้า ตัวนี้มี Quad Core สี่ Core แล้วก็มี Clock Speed พื้นฐานอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็สามารถที่จะ over ขึ้นไปนะครับ burst ขึ้นไปได้ที่ สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ เลยทีเดียวนะครับ จะเห็นว่าดิสสี่ลูกเองนะครับได้ ซี พี ยู สี่ Core มาแล้ว ถือว่าประสิทธิภาพดีเลย ตัวเครื่อง Default จะมี Memory มาให้ สอง กิกะไบต์ แต่ว่าเราสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มอีก สี่ กิกะไบต์ ได้หนึ่งแถว ก็คือ Maximum ของตัวเครื่องเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ หก กิกะไบต์ นะครับ โดยที่ Memory เป็นแบบ ดี ดี อาร์ สี่ แล้วก็เป็น Non อี ซี ซี อ่านะฮะ บริเวณด้านหน้ากันบ้าง อ่าดูจากด้านบนกันก่อนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟสถานะต่างๆ ไฟ status ไฟแสดงสถานะการอ่านเขียนของฮาร์ดดิสก์ทั้งหมด สี่ ลูกก็จะอยู่บริเวณมุมตรงนี้ทั้ง สี่ ลูกเลย เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ สามจุดสอง Gen หนึ่ง มาให้เรา หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ปุ่มเปิดปิด ซึ่งปุ่มเปิดปิดตรงนี้ก็จะมีไฟสถานะขึ้นตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็ล่างสุดเลยตรงนี้ก็จะบอกชื่อรุ่นนะฮะ ดี เอส สี่ สอง สาม Plus รุ่นนี้รองรับ สี่ สล็อตนะฮะ เราสามารถที่จะใส่ดิสที่เป็นขนาด สามจุดห้า นิ้วก็ได้ สองจุดห้า นิ้วก็ได้นะครับ ในแบบที่เป็น SATA รวมไปถึงดิสเองเนี่ยจะเป็นดิสที่เป็นจานหมุนธรรมดา หรือว่าดิสที่เป็น solid state ก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าใครอยากต้องการเน้นเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ดิสที่เป็น solid state แต่ว่าถ้าใครเอาไปทำในเรื่องของการสำรองข้อมูลหรือว่ากล้องวงจรปิดพวกเนี้ยก็อาจจะใช้ดิส สามจุดห้า นิ้วขนาดใหญ่ๆเนาะ สิบหก เทราไบต์ สิบแปด เทราไบต์ ยี่สิบ เทราไบต์เนี่ยตัวเนี้ย support ซอฟต์แวร์เขาสามารถเห็นพื้นที่ดิสเนี่ยได้เกินกว่า หนึ่งร้อย เทราไบต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เครื่องรุ่นนี้ดิสรองรับแบบ hot swap โดยที่มีตัว bay มาให้เราเลยทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ วิธีการถอดเนี่ยไม่ยากก็คือดึงกรึกตรงนี้ก็จะดึงออกมาได้เลยอ่าฮะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะต่อให้เครื่องมันเล็ก อาจจะโดนยกไปทั้งเครื่องก็ได้ก็จริง แต่ว่าเราก็สามารถ protect ดิสในระดับของแต่ละลูกได้ด้วย โดยการใช้กุญแจตัวนี้นะในกล่องจะมีมาให้ สอง ดอกนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบพลาสติก วิธีการก็คือนี่เลยนะครับ เราเสียบกุญแจเข้าไป หมุนครึ่งนึงนี่ประมาณนี้ครึ่งตึ๊บเก้าสิบองศาปึ๊บ ถอดออกนะฮะตัวเนี้ยจะไม่สามารถถอดออกได้แล้ว นะครับแล้วก็ป้องกันนะฮะการกลั่นแกล้งของเพื่อนร่วมงานได้นะครับเผื่อใครต้องการขโมยหรือแกล้งเราดึงฮาร์ดดิสก์ออกไปเนี่ยเราเนี่ยเราสามารถที่จะล็อกโดยใช้กุญแจพลาสติกตรงเนี้ยป้องกันได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะถอดให้หมดเลยทั้งสี่ลูกตัวนี้ ต้องบอกว่าตัว Bay Hot Swap ตัวเนี้ยเราสามารถใส่ดิสก์ขนาด สามจุดห้า นิ้วได้เลยโดยที่เราไม่ต้องขันน็อตวิธีการทำยังไงนะครับนี่เลยหงายขึ้นมาตัวนี้จะมีคำว่า pull ก็คือดึง นี่ถอดชิ้นนี้ออกก่อน ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะฮะเราดึงออกมาเลย จึ๊บนี่ แค่นี้เองนะครับแล้วเราก็เอาฮาร์ดดิสก์เนี่ย สามจุดห้า นี้วางลงมานะครับหลังจากวางเสร็จปุ๊บเราก็ ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปที่เดิมใช่ไหมครับมันก็จะล็อกฮาร์ดดิสก์โดยที่เราไม่ต้อง ใช้น็อตเลยอันนี้ง่ายมากในการใส่นะครับ ยกเว้นดิสก์ที่เป็นขนาด สองจุดห้า นิ้ว นะครับถ้าเราไม่มีตัวแปลงที่เป็นขนาด สามจุดห้า นิ้วมาเนี่ยสังเกตว่าเขาจะมีตำแหน่งยึดน็อตตรงนี้อยู่ เราสามารถที่จะวางดิสก์ในแนวนอนแบบนี้แล้วก็ขันน็อตจากด้านล่างขึ้นมาได้ก็ไม่ได้ลำบากมากก็ถือว่าติดตั้งได้ง่ายนะครับพอเราใส่ดิสก์เสร็จก็สไลด์กลับเข้าไปเหมือนเดิมเลยง่ายๆนะครับแล้วก็กดล็อกปึ๊บมาหรือว่าใครกลัวดิสก์หายก็อย่าลืมใช้กุญแจล็อกด้วย นะก็นั้น ด้านหน้าของตัวเครื่องก็จะประมาณนี้รองรับดิสก์ได้ สี่ลูกนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านในบ้างว่าจริงๆแล้วเราสามารถอัปเกรด memory เนี่ย สี่กิกใช่ไหมครับได้อีกหนึ่งแถวเนี่ยอยู่ตรงไหน ต้องบอกว่าอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหม นะครับบริเวณด้านในของตัวเครื่องเราต้องถอดฮาร์ดดิสก์ออกก่อน นะครับจะเห็นว่ามีสล็อต memory ที่เป็นแบบ ดี ดี อาร์ สี่ SODIMM ก็คือเป็น memory เล็กๆขนาดเท่ากับพวก memory ที่ใช้ใน Notebook เราสามารถอัปเกรดได้หนึ่งตัวสูงสุดคือสี่กิกะไบต์นะครับสามารถใส่ได้ตรงนี้ได้เลยอ่ะยังไม่จบการอัปเกรดของตัวนี้ ด้านใต้เครื่องอันนี้ด้านหน้านะนะครับด้านใต้เครื่องตรงนี้ จะเห็นว่ามี สองสล็อตที่เป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู นะครับโดยวิ่งบัส เอ็น วี เอ็ม อี ได้อีกสองตัวนะครับความยาวก็คือสูงสุดอยู่ที่แปดเซนอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะตรงนี้สองช่องนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลยนี่ช่องที่หนึ่ง ครับแล้วก็ช่องที่สอง อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะมีสล็อตให้เรานะครับใส่การ์ดตัว เอ็ม ดอท ทู ได้สองช่องโดยความยาวก็คือยาวสูงสุดได้ถึงบริเวณตรงนี้เลยนะครับสามารถยึดการ์ดที่เป็นสองสองแปดศูนย์ได้ทั้งสองตัว ก็สะดวกนะครับเราอัปเกรดดิสก์โดยการแค่ยกเครื่องขึ้นมาแล้วก็ใส่จากด้านหลังโดยพลาสติกตรงนี้เองเนี่ยที่ล็อกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีน็อตเราสามารถที่จะเปิดเข้าอ่าเปิดออกได้ค่อนข้างสะดวกเนาะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกลับไปนิดนึง อ่า เปิดปิดสะดวก มากๆนะฮะ แล้วก็เป็น เอ็ม ดอท ทู ที่วิ่งเป็น NVMe ด้วยก็คือไม่ใช่ เอ็ม ดอท ทู SATA เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการส่งผ่านข้อมูลเนี่ยเขาจะเร็วมากตามสเปคเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย กว่าเมกะไบต์ per sec เลยนะฮะสองสล็อตนี้ อ่ะย้อนกลับมาตรงดิสด้านหน้านิดหนึ่งละกัน คือ สี่ ดิสเนี่ยทำ RAID อะไรได้บ้างนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สิบ ห้า หก ทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีเทคโนโลยีที่ Synology เนี่ยค่อนข้างถือว่าเยี่ยมยอดเลยก็คือว่าการที่จะ migrate ตัว RAID นะครับอย่างเช่น RAID หนึ่งนะฮะอยากจะทำเป็น RAID ห้า ลักษณะนี้เป็นต้นเราสามารถที่จะ migrate นะครับจาก RAID เดิมๆเนี่ยเป็น RAID volume แบบใหม่ได้ หรือว่าจะเป็นการ expand pool นะฮะเมื่อก่อนเราอาจจะมีดิสอยู่ สอง ลูกใช่ไหมครับพื้นที่อาจจะไม่พอแล้วเราเพิ่มเติมดิสเข้าไปทำยังไงให้ volume เดิมที่เราใช้งานอยู่เนี่ยสามารถที่จะขยายขึ้นมาได้เลยโดยที่เราไม่ต้อง down ไม่ต้องปิดระบบตัวเนี้ย Synology ก็มีซอฟต์แวร์ที่ support เช่นเดียวกันนะครับผมขอแตะไว้สั้นๆแล้วกันเนาะเรื่องของการปกป้องข้อมูล คราวนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างนี่ ก็จะมีพัดลม ระบายอากาศขนาดใหญ่ สอง ตัวนะครับ มีตัวพอร์ตแลนความเร็วหนึ่ง Gigabit per sec มาให้ สอง พอร์ต แล้วก็จะมีปุ่มรีเซ็ตนะครับที่วางอยู่ข้างๆไว้ด้วย เราสามารถที่จะกดตัวเนี้ยค้างไว้เพื่อรีเซ็ตการตั้งค่าได้ แล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง มาให้ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ด้านล่างเองเนี่ยก็จะเป็นตัว power ดี ซี input ซึ่ง เราจะมีตัวนี่นะครับอะแดปเตอร์มาให้หัวแบบนี้เลย นะครับหัวรูๆเล็กๆตรงนี้นะครับ อันนี้มีมาให้ขนาด เก้าสิบ วัตต์นะครับหนึ่งตัว พร้อมสาย เอ ซี นะสาย เอ ซี ผมไม่ได้เอาขึ้นมาโชว์นะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัว Kensington Lock ด้วยนะครับเผื่อว่าเราไปล็อกกับโต๊ะทำงานขาโต๊ะ ต่างๆ เพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างเล็กเบาเนาะใครจะยกออกไปได้เลย แล้วก็ล็อกติดไว้นิดนึงเพื่อความ ปลอดภัยนะครับ ส่วนด้านข้างก็ไม่มีอะไรเนาะเป็นโลโก้ Synology นะฮะเหมือนเป็นช่องระบายอากาศเล็กๆ ที่ตัวของสัญลักษณ์ของตัว Synology ด้วยนะฮะตัวนี้เขาก็ grill ช่องเข้าไปทำให้ลมสามารถระบายได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตัวเครื่องเลย นะก็จะเป็นช่องระบายอากาศที่ดีไซน์ผ่านตัวโลโก้มานะครับโอเคก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อย ต้องบอกว่า NAS ที่เป็นไซส์ สี่ Bay เนี่ยปัจจุบันได้รับความนิยมสูงมาก เพราะว่าไปตอบโจทย์กับองค์กรที่เป็น เอส เอ็ม อี ทั่วๆไปเนี่ยอาจจะต้อง aware ไว้นิดนึงแล้วกันในเรื่องของประสิทธิภาพของ ซี พี ยู เนาะถ้ามีการใช้งานพร้อมๆกันนะฮะการแชร์ไฟล์พร้อมกันในหลักหลายสิบคนหรือว่าเป็นร้อยคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ว่าถ้าเราไปทำการใช้ในออฟฟิศนะครับทำงานกันอยู่ ห้า คน สิบ คนพวกเนี้ยตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเป็นผมเรียกว่าเป็น multi use ละกันเขามีซอฟต์แวร์ที่ Bundle มาให้เลยในเรื่องของการทำ Backup นะการ Synchronize ข้อมูลที่เรามีอยู่ใน device ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นจากมือถือ นะฮะที่ต่างแพลตฟอร์มกันเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะสำรองข้อมูลมาเก็บรวมไว้ที่บล็อกเนี้ยบล็อกเดียวได้ก็ทำให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับหรือว่าหลายๆท่านเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะนำตัวเนี้ยไปทำในเรื่องของกล้องวงจรปิด นะครับ backup ด้วยนะครับแชร์ไฟล์ด้วยแล้วก็สามารถที่จะบันทึกภาพกล้องวงจรปิดด้วยโดยที่ซอฟต์แวร์เขาเนี่ยรองรับจำนวนกล้องเนี่ยได้ระดับที่เป็นพันกว่าตัวขึ้นไปเลยแต่ว่าด้วย performance เขาคงไม่ถึงแหละนะฮะใช้ในออฟฟิศเล็กๆมีกล้องอยู่ห้าตัวสิบตัวเนี่ยก็ อาจจะได้ performance ประมาณนั้นเนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Synology ตัว ดี เอส สี่สองสาม Plus ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ แล้วเรามาพบกันในการรีวิวผลิตภัณฑ์ในลำดับถัดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ